ผลการดำเนินงาน ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา โรงเรียนสำโรงทาบวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ โล่เชิดชูเกียรติ รางวัล MOE Award ผลงานดีเด่น ประเภทสถานศึกษา สาขาปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนสำโรงทาบวิทยาคม เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา รางวัล MOE Awards ผลงานระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษา สาขาส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กระทรวงศึกษาธิการ รางวัล MOE Awards ผลงานระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษา สาขาเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ กระทรวงศึกษาธิการ โล่เชิดชูเกียรติ เป็นพลังสำคัญในการขยายผล การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ร่วมกับศูนย์สถานศึกษาพอเพียง มูลนิธิยุวเสถียรคุณ นางวริษฐา นิ้วทอง ได้รับรางวัล MOE Awards ผลงานระดับดีเด่น ประเภทบุคคล สาขาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กระทรวงศึกษาธิการ ประมวลภาพกิจกรรม ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โรงเรียนสำโรงทาบวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์